สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 7 พฤษภาคม 2567 ครับผม มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะเป็นของเลขล็อกจากกทมล่างอย่างเดียวครับ งวดที่แล้วครับให้มาครับ 1 เม็ดเดียวครับ 1 เม็ดเดียวครับ เลขออกล่างครับ 17 ครับผม เพิ่นให้มา15 19ครับผมเนาะจับคู่บ่เข้าแต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นครับผม เข้ามาแล้ว7งวดติดต่อกันครับผมเนาะรวมงวดนี้ด้วยนะครับ รวมงวดนี้ด้วยเข้ามาแล้ว7งวดติดต่อกันครับ ล่างอย่างเดียวครับ งวดที่แล้ว1ครับนี่ครับ ก่อนที่ว่าเพิ่นจะโทรมาหาผมงวดที่แล้วเพิ่นว่าเลขสูตรนี่ครับผมเนาะเลขล็อกจากกทมครับผมล่างอย่างเดียวครับ เข้ามาแล้ว6งวดติดต่อกัน ถ้าเข้างวดนี้จะเป็นงวดที่ 7 เข้าจริงครับนี่ครับผม ถ้าชอบฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะงวดที่แล้วเลขออกล่างครับ17นี่ครับให้ 1 มาเม็ดเดียว เลขออก 17 ครับ แต่ว่าเพิ่นให้15 19ครับผมเนาะ มือขึ้นครับผมเพิ่นโทรมาหาเพิ่นว่างวดนี้พี่ขอปล่อยล่างก่อนนะ เลขล็อกจากกทมครับ ส่วนบนรอก่อนนะครับ เพิ่นแจ้งข่าวมาแจ้งข่าว FC ทางช่องต่อครับผมเนาะวันนี้จะเป็นเลขล็อกจากกทมครับผมล่างอย่างเดียวครับ ก่อนอื่นครับก่อนอื่นมาดู ของป้านีก่อนครับ ของป้านี FC ทางช่องกับบ่เห็นเยอะมากครับผม ทำไมพหัสงวดนี้ลงของป้านีช้าจังเลย ทั้งที่ผมลงคลิปแล้วนะครับ ของป้านีครับผมเนาะ ของป้านีงวดที่แล้วครับ ให้มาครับ 891256 ครับ <coughs> 891256 ครับ เข้าที่ 16 ครับ สูตร 6 ตัวของป้านีก็ถือว่าแม่นยำมากครับผมเนาะนี่ครับ งวดนี้ครับผมงวดนี้ครับของป้านีครับผม ถ้าไม่มี 6 ตัวนี้ครับผมห้ามลงทุนเด็ดขาดครับ 6 7 9 0 3 4 ครับ 6 7 9 0 แล้วก็ 34 ครับ ให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอครับผมเนาะ โอเคครับผมสำหรับคนที่รอ <coughs> สำหรับคนที่รอครับผม วิ่งล่างเงินล้านของพี่ต่ายครับผมเนาะนี่ครับ ถ้าใครจับเลขล็อกจากกทมครับ มาใส่ วิ่งล่างเงินล้านของพี่ต่าย เข้าที่ 17 ตรงๆครับ 17 ตรงๆครับนี่ครับผม รอก่อนครับผมเนาะเลขล็อก ไม่ใช่เลขวิ่งเงินล้านของพี่ต่ายล่างอย่างเดียวรอก่อนนะครับ แต่ว่าคลิปนี้จะลงเลขล็อกจากกทมครับผมล่างอย่างเดียวให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ ย้ำกับ FC ทางช่องครับผม ผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับ มีแค่ YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับ อย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมเฟซปลอมนะครับ เพราะว่าเฟซปลอมเพจปลอมเยอะมากครับผม เอาชื่อผมเอาหน้าตาผมไปแอบอ้างไปหากิน พวกนี้นิสัยบ่ดีมากครับผมเนาะ ถ้าเป็นแฟนคลับจริงๆครับ มากดติดตามได้ทาง YouTube นะครับ ทางช่องพหัส channel ครับ แล้วก็พหัสคนเดิมนะครับ มาครับผมมาครับ เลขล็อกจากกทมล่างอย่างเดียวครับ มาฝาก FC ทางช่องครับผมเนาะ เลขล็อกจากกทมล่างอย่างเดียวครับ เลขล็อกจากกทม เพิ่นแจ้งข่าวมาว่าสูตรนี้กำลังเดินดีครับผมเนาะ เข้ามาแล้ว 7 งวดติดต่อกันครับ วิ่งล่างตัวเดียวของเลขล็อกจากกทมครับผม <coughs> เพิ่นว่าสูตรนี้กำลังเดินดีนะพหัส เข้ามาแล้ว 7 งวดติดต่อกันครับ รวมงวดนี้นะครับ ครั้งแรกที่ว่างวดที่แล้วผมลงคลิปไป เขามา 6 งวด นี่ครับผม งวดนี้เป็นงวดที่ 7 ครับ จากกทมครับ เลขล็อกจากกทมล่างอย่างเดียวครับ ล่างอย่างเดียว ไม่เกี่ยวกับบนนะครับ ล่างอย่างเดียวครับ ล่างอย่างเดียว เลขล็อกจากกทมล่างอย่างเดียวครับ ให้มาเม็ดเดียวครับผม แล้วก็จับคู่ให้ 2 คู่ครับ เลขล็อกจากกทมงวดนี้ให้มาครับ เม็ดเดียวครับ เงินก็คือครับ 2 เม็ดเดียวครับ ล่างอย่างเดียวครับ 2 เม็ดเดียวครับผม ล่างอย่างเดียวครับ จับคู่ให้ 2 คู่นะครับ จับคู่ให้ 2 คู่ครับ จับคู่ให้ที่ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ 2 5 2 9 ครับ 2 5 2 9 ครับ เน้นที่วิ่ง 2 ล่างนะครับ เน้นที่วิ่ง 2 ล่าง 2 มาได้ทั้งหลักหน่วยแล้วก็หลัก 10 นะครับเป็นแจ้งข่าวมากครับผมเนาะนี่ครับ ลงวันที่ 16 ครับ ทับ 5/67 ครับ นี่ครับผม มาแล้วครับ เลขล็อกจากกทมที่ทุกคนรอคอยครับผม ล่างอย่างเดียวครับ สูตรนี้เพิ่นว่าแจ้งข่าวแจ้งเตือน FC ทางช่อง เข้ามาแล้ว 7 งวดติดต่อกันครับผม นี่ครับ วิ่งล่างตัวเดียวครับ จากเจ้าของเลขล็อกจากกทมครับผม ล่างอย่างเดียวครับ งวดนี้ให้มาครับ 2 เม็ดเดียวครับ 2 เม็ดเดียวครับ จับคู่ครับ 25 29 ครับ 25 29 ครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ สำหรับคนที่ถามมาว่าวิ่งล่างเงินล้านของพี่ต่ายจะได้วันไหน รอก่อนนะครับ รอก่อน เดี๋ยวผมติดต่อไปครับผมเนาะ ช่วงนี้พี่ต่ายก็เงียบครับผม ติดต่อยากมากครับผมเนาะ พี่ต่ายครับผม นี่ครับ รอก่อนนะครับ รอก่อน วิ่งล่างเงินล้านของพี่ต่าย อ.ลับแลครับ โอเคครับผมเนาะ ให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอเอาครับผม สำหรับคนที่ถามมาว่า เดี๋ยวให้ดูก่อน เดี๋ยวแป๊บนึง ดูก่อนครับ เลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ให้ตัวไหน ล่างอย่างเดียวงวดนี้ เลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ล่างอย่างเดียว งวดนี้ให้มาครับ ล่างอย่างเดียวนะครับ 1 กับ 2 ครับ 1 กับ 2 ครับ จับคู่ครับ 15 19 25 29 ตรงกันครับผมเนาะ นี่ครับ ตรงกันครับ วิ่ง 2 ครับ 25 29 ครับ ตรงกันกับเลขล็อกจากกทมนะครับ นี่ครับผม ตรงกันครับผม เอา ก็ตามนี้ครับผมเนาะ ตามนี้ครับผม กะสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับผม เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แหน่เด้อ กดไลค์ กดแชร์ครับผม ทุกอย่างที่ผมลงคลิปไป เพื่อเป็นแนวทางให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ <coughs> คลิปนี้ก็สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม